ฝนตกทีไรครับกลายเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกทีแทบจะต้องพายเรือเนี่ยเข้าบ้านเลยนะฮะบ้านหลังนี้ปรากฏว่าซื้อมา2 ปีโอ้โหอยู่แทบไม่ได้เลยครับสุดท้ายต้องตัดสินใจขายเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าโครงการเองไม่ทำท่อระบายน้ำโอ้โหเดือดร้อนจริงๆดูคลิปนี้ก่อนครับ
ครับ ซื้อบ้านเนาะ ราคาเนี่ยเกือบ2 ล้าน ดูสภาพ อยู่กันยังไงเนี่ยน้ำท่วมเนี่ย นี่ดู โอ้ นะครับ ซื้อมาเนี่ยเกือบ2 ปีไม่เคยได้อยู่ครับ สาเหตุที่ไม่เคยได้อยู่ ก็อย่างนี้ท่อระบายน้ำข้างหน้าไม่มีนะครับ โครงการไม่ทำนะฮะ
เห็นน้ำไหมครับ
มีด้วยเหรอ คุณต้นกล้ามีด้วยเหรอโครงการไม่ทำท่อระบายน้ำอ่ะ
เนี่ยงงเหมือนกันครับแล้ว2 ปีแล้วนะ
โอ้
ร้องเรียนไปก็เงียบนะครับแล้วมันมีประเด็นต่อจากนี้อีกนะครับโหเสียงอึ่งอ่างดังระงมเลยนะครับบ้านคือแบบอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากเหลือเกินนะครับคลิปนี้นะครับนายภูวพัฒน์การงานหรือว่ารามอายุ37
ค่ะ
ปีเจ้าของบ้านเนี่ยโอ้โหระบายความในใจตัดพ้อเลยนะครับไม่มีหน่วยงานไหนเนี่ยให้ความช่วยเหลือทั้งเจ้าของโครงการเทศบาลทางออกสุดท้ายก็คือต้องร้องกับสื่อนะฮะมาที่ข่าวใหญ่ของเราบ้านหลังนี้เขาบอกเลยเพิ่งซื้อได้เพียง2 ปีแต่อย่างที่บอกในคลิปนี่แหละครับเสียเงินไปแล้วโอ้โหแทบจะไม่ได้อยู่ครับฝนตกทีไรน้ำท่วมทุกทีต้องอพยพหอบผ้าหอบผ่อนเนี่ยไปอยู่กับบ้านญาติบ้านนี้เนี่ยราคาเนี่ยมันเกือบ2 ล้านบาทนะครับอยู่ที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแล้วสภาพหลังจากฝนตกโอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลยฮะถนนก็เละบ้านก็เละสาเหตุเกิดจากหมู่บ้านนี้ไม่มีท่อระบายน้ำ
ค่ะ
เอาจริงๆนะฮะมันเป็นไปได้หรือเปล่าฮะทีมข่าวใหญ่ของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปเปิดใจกับคุณรามบอกไม่ไหวแล้วจริงๆครับต้องประกาศขายบ้านแล้วก็โชว์ป้ายเลยประกาศขายบ้านหนีน้ำท่วมโอ้ยคนจะซื้อต่อนี่ก็คิดหนักเหมือนกันนะ
อืม
เนี่ยฮะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ทีมข่าวของเราดูนะครับสภาพภายในบ้านคือฝนมันหยุดตกแล้วนะแต่สภาพน้ำเนี่ยยังท่วมอยู่ครับคุณรามบอกแบบนี้ตัดสินใจซื้อบ้านโครงการนี้ช่วงปลายปี 64 มันใกล้ที่ทำงานโอ้สวรรค์เลยนะบ้านใกล้ที่ทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็ง่ายไง
ใช่
ไปทำงานสะดวกสบายแต่ใครจะคาดคิดแล้วครับเดือนแรกเขามาอยู่ปุ๊บเซอร์ไพรส์ทันทีฮะทันทีที่ฝนตกเนี่ยน้ำท่วมถนนทางเข้าบ้านเป็นถนนดินไม่ใช่คอนกรีตด้วยจากนั้นเนี่ยน้ำมันก็ไหลลามเข้ามาในตัวบ้านแจ้งโครงการมาให้แก้ไขนะครับปรากฏทางโครงการแก้ปัญหาด้วยการเอาหินคลุกเนี่ยมาถมปรับถนนทางเข้าออกให้คือ
สะดวก
มันเหมือนสะดวกสบายนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ถมถนนไปตัวถนนเนี่ยสูงกว่าตัวบ้านโอ้โหฝนตกน้ำท่วมขังในบ้านแทนนะฮะแจ้งโครงการให้มาตรวจสอบท่อระบายน้ำสุดท้ายมารู้ทีหลังโอ้โหตกใจเลยฮะแล้วก็ช้ำใจด้วยโครงการนี้ไม่มีท่อระบายน้ำเขาก็งงมันจะเป็นไปได้ยังไงฮะไปฟังเสียงเจ้าของบ้านกันหน่อยครับ
ผมก็เลยถามไปนะครับว่ามีบ่อพักน้ำไหมหรืออะไรไหมเขาก็บอกว่ามีครับแต่ว่าทีเนี้ยด้วยระบบของการทำโครงการมันต้องมีเรื่องของท่อระบายน้ำแต่ทีเนี้ยก็เขาบอกว่าไม่มีทีเนี้ยก็เลยอยากจะดูว่าในผังของที่เขาขอการอนุมัติการก่อสร้างเนี่ยครับมีในผังไหมอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าข่ายในเรื่องของการหลอกลวงผู้บริโภคไหมนะครับซึ่งในตอนแรกคือบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยวจะทำให้ดูแลทุกอย่างแต่สุดท้ายพอเราซื้อบ้านแล้วเนี่ยคือเหมือนปล่อยทิ้งลูกบ้าน
เนี่ยฮะ คือมันเหมือนปล่อยทิ้งลูกบ้านจริงๆนะ
ครับ
คุณรำบอกว่าหลังเกิดเหตุนะครับทางโครงการเนี่ยแจ้งบอกว่าพื้นที่ถนนที่มีปัญหาเนี่ยไม่อยู่ในความดูแลของหมู่บ้านแล้วเอ้า คือเหมือนปัดไปแล้ว บอกไม่ใช่ละไม่ใช่ความดูแลของเขาละถนนที่เห็นเนี่ยถึงมันจะเลอะจะเละมันจะไม่มีท่ออะไรก็ไม่ใช่ละเพราะตอนนี้ยกให้เทศบาลเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วถ้ามีอะไรเดือดร้อนคุณลำหรือบ้านอื่นฮะไปแจ้งเทศบาลแทน
ค่ะ
เขาก็เลยไปร้องกับเทศบาลนะครับแต่ทีนี้เทศบาลก็ปัดความรับผิดชอบ
ค่ะ
อ้าว
ปัดกันไปปัดกันมาก็หวังว่าหลังจากที่เป็นข่าวแล้วเนี่ยทางโครงการกับเทศบาลมาช่วยแก้หน่อยได้ไหมครับ
ครับ
สุดท้ายต้องประกาศขายบ้านอ่ะโอ้ยกว่าจะเก็บเงินเก็บทองซื้อบ้านได้นะ
เออ
หลังนึงอ่ะ
ไม่รู้จะต้องขายกันอีกกี่หลังเพราะตอนนี้น้ำท่วมนี่หลายจังหวัดเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ
นะฮะเราตามเรื่องนี้กันมาเพราะชาวบ้านก็เดือดร้อน